วันนี้ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายโมงกับบ่ายสองนะคะ แดดยังจ้าอยู่เลยจ้า แดดร้อนมากวันนี้แดดร้อนมากๆ ก็วันนี้ลงของเสร็จแล้วก็จะเคลื่อนตัวไปที่ไซต์งาน เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเรามาลงที่ไซต์งานอีกที่หนึ่งก่อนที่เราจะกลับไปที่นู่นนะคะ อันนี้คือลงของเสร็จเรียบร้อย แต่ก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศการลงงานมาให้ดูชมทุกท่านนะคะ เพราะว่า ในจุดๆนี้อาจจะถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะอย่าว่ากัน อันไหนที่ถ่ายได้ Benz ก็จะถ่ายมาให้ชมนะคะ และส่วนของตัวนี้ก็คือเราจะออกเดินทางไปค่ะ เดินทางไปที่ไซต์งานอีกระยะทางไม่ไกลก็คือห่างประมาณสัก 2-3 กิโลนะคะ แต่มันก็คือว่าต้องใช้เวลาในการวิ่งวนยูเทิร์นเพื่อกลับรถ เข้าไปในไซต์งานนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปที่ไซต์งานกันเลย ก็จะลุย กัน นะคะ อันนี้ก็จะออกตัวจาก ที่ลงของนะคะ ไปกันค่ะ ถนนในนี้ก็จะเป็นถนนแบบดินแดงเลยนะคะ แบบดินหินอะไรอย่างนี้เลย คือถมพื้นที่แบบไอ้นี่เลยนะคะ ก็จะ โยกเยกโยกเยกนิดหนึ่งค่ะ <coughs> ถนนก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นทางแดง ออกหน้าถนนใหญ่แล้วนะคะ นี่เราก็จะไปกลับรถนะคะ เพื่อที่จะกลับมาฝั่งที่เรา ออกมา รถเยอะมากเลย มีแต่รถแรงๆนะคะ มีแต่รถแรงๆ ต้องตีโค้งเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าปากทางเข้าไซต์งานมันจะ ขอบฟุตบาทมันเล็ก ออกตัวให้ไวหน่อยนะ เดี๋ยวโดนพวกไล่ตูด อันนี้จะเป็นเส้นถนนตัดใหม่นะคะ เส้นถนนตัดใหม่ ที่วิ่งเส้นหนองแคว ที่จะข้ามไปถึงมอเตอร์เวย์นะคะ เส้นนี้จะวิ่งตรงไปชนนู่นเลยค่ะ อมตะระยองนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนสุขุมวิทค่ะ แต่ไม่ไปทางนู้นนะคะ เราจะกลับรถค่ะ กลับรถ มุ่งหน้าไปที่ ท่าเรือประตู3นะคะ ท่าเรือแหลมฉบังประตู3นี่ก็ยูเทิร์น กลับรถนะคะ อันนี้ก็กลับรถ เรียบร้อยนะคะ ภาพก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่า เราวิ่งเป็นทางคอนกรีต มันจะไม่เหมือนมือเราจับถ่าย <laughs> ใช้ที่จับโทรศัพท์มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ขับเราก็ไม่ได้ขับเร็วเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาหรอกค่ะ ก็ ไม่ได้แบบรีบเร่งอะไรขนาดนั้นค่ะ งานเขาไม่ได้รีบนะคะ ทำงานอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีการรีบเร่งอะไรสักอย่างนะคะ อยู่ที่ทีมงาน อันนี้ก็จะไปกลับลำอีกรอบนะคะทุกคน กลับลำมาอีกรอบนึง แล้วก็จะจอด standby ด้านหน้า ยาร์ดด้านหน้าไซต์งาน อันนี้ก็จะเป็นอีกไซต์งานหนึ่งนะ ไซต์งานอีกไซต์งานหนึ่งด้านซ้าย อันนี้จะเป็นไซต์ยาร์ด ไซต์งานที่8ทีนี้ก็จะกลับรถนะคะ กลับรถอีกทีหนึ่ง คันนี้น่าจะกลับ ไม่กลับ งานนี้เลี้ยวขวาเหมือนกัน เลี้ยวขวา แต่เราไม่เลี้ยวหรอก เรากลับลำค่ะ เรากลับลำ รถเยอะค่ะ เพราะแถวนี้มันจะเป็นงานที่ งานตู้ ซะส่วนมาก ชิงไหวชิงพริบกันค่ะ ในช่วงจังหวะ นี่เราก็จะถึงไซต์งานแล้วนะคะ ถนนดีมากค่ะ แต่ว่าเราวิ่งบนทางคอนกรีตอะมันไม่ค่อยดี มันไม่ค่อย work ก็จะจอดรอด้านนอกก่อนนะคะ จะยังไม่เข้าไปข้างใน